Oh my god Rainbow Friends Chapter two Odd World คืองี้ผมรู้ตัวนะครับว่าผมนั้นเล่นเกมนี้ช้าไป เกมมันออกมากี่วันแล้ว แต่รู้อะไรไหม เล่นช้าดีกว่าไม่เล่นเร็ว เอ๊ะอะไรของมึงเนี่ย หลังจากครั้งแรกที่เราเจอเพื่อนหน้าโง่สีสายรุ้งของเรา <laughs> เดือนเจ็ดปีที่แล้วผ่านมาเกือบปี เราในฐานะแฟนตัวยงนะครับได้แต่นั่งรอที่ท่าน้ำทุกวัน และสุดท้ายคุณแก่ตายคาท่าน้ำนะครับและกลายเป็นอาหารของปลาบูไอเราก็ไม่นึกว่าจะกลับมาทำต่อแล้วแม่รอตั้งนานและแน่นอนคนที่กลับมาด้วยนั่นก็คือ Rainbow Man ใช่คุณผู้ชมนี่เป็นเพื่อนสีสายรุ้งตัวจริงนะครับที่ผมเคยบอกคุณไปเมื่อ chapter หนึ่งในวันนี้เขาจะกลับมาทำภารกิจอีกครั้งใน chapter 2 guys I love เพื่อนสีสายรุ้งโอ้ว้าวแอนิเมชันสุดเจ๋งว้าวนี่อะไรเนี่ยคุณผู้ชมมีตาลุงที่ไหนไม่รู้นะครับแม่งมาเอ่องัดรั้วเว้ย What the นี่พวกแกมาทำอะไรที่นี่ เอ่อ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย กระโดด เฮ้ย monster อย่างนั้นเหรอ ฉันมั่นใจเลยว่าแกแค่จินตนาการไปเฉยๆไอเด็กโง่ ทำไมพวกแกถึงไม่มาช่วยฉัน หาสัญญาณ เอส โอ เอส ล่ะ What you mean? มันเป็นแสง เอส โอ เอส นะครับคุณผู้ชม นี่ไงด็อกเตอร์คนนี้กูจำได้ chapter หนึ่งแกเป็นคนร้าย อืมกดปุ่มระเบิด ไม่ใช่ระเบิดด้วย มาแล้วไอ้สองตัวนี้นะครับ blue กับ green เหรอ เป็นตัว iconic เลยนะครับ นี่จะต้องสนุกมากแน่ๆ เอาละฉันกำลังจะไปตามที่เหลือมา มึงจะกรี๊ดทำไมมึงจะกรี๊ดทำไมยังไม่มาไอเวนนี่เอาล่ะคุณผู้ชมให้เราไปหาหลอดไฟนะครับยี่สิบห้าหลอดไฟเว้ยได้เวลาแปลงร่างเป็นกล่องแมนเฮ้ยว้าวอืมกูทำอะไรของกูเนี่ยนี่มันหลอดไฟหรือเปล่าไอ้หนุ่มน้อยใช่ผมเจอหลอดไฟแล้วแป๊บหนึ่งนะผมจะเอาหลอดไฟไปรวมไว้ตรงไหนวะโหแม่งเจอสิบอันแล้ววะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิให้เอาหลอดไฟไปไว้ตรงไหนอะ แป๊บนึงนะผมต้องทำตัวเนียนๆไว้ Laser Tag Plaza นะครับ เหมือนผมเพิ่งผ่านมาหรือเปล่าตรงนู้นคุณผู้ชม เอ้ย กูเกลียดเกมนี้คุณผู้ชมครับผมเกลียด Rainbow Friends แล้วผมนั้นจะฆ่าบลูตายต่อหน้าต่อตาไอเราก็ใจร้อนไงใจร้อน
Rainbow Friends
เอามา นี่ใช่ไหม ใส่ไปเลยนะครับเจอแค่สองอัน เวนเอ้ยบลูนี่ยังหน้าโง่เหมือนเดิมนะครับจะเรียกมันก็ไม่ได้มันแม่งเพิ่งฆ่าปาดคอผมไปตะกี้ ผมว่าจริงๆอ่ะคนน่าจะหาไอ้หลอดไฟนี่เจอกันหมดแล้วเว้ยแต่ปัญหาก็คือมันไม่รู้นะครับว่าจะเอาไปวางที่ไหนโง่ห้องราชาอย่างนั้นเหรอ อืมตรงแถวนี้มีไหม เวทวะ ตัวอะไรอ่ะ สิบเก้าอันแล้วผมว่าจริงๆมันมีคนหาเจอเยอะแหละ แต่เพียงแค่เขาไม่เอาไปคืน <laughs> ไอ้ตรง laser tag นั่นน่ะโอเค คราวนี้รู้สึกว่าเราจะมีสแกนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เรามี wallhack แล้วเห็นชัดเลยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง อืมเรียบร้อย <laughs> ส่องไฟอะไรวะนั่นน่ะนี่พวกเธอได้ยินอะไรหรือเปล่า นี่ไง ไฟ เอส โอ เอส ไงครับ เดี๋ยวนะนี่มันใช่ไฟ เอส โอ เอส จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าแกนี่หาของเก่งจริงๆเลย นี่นะครับเจ้าหมอนี่ก็ชี้ไปฉันเจอปีศาจด้วยนั่นเหรอบลู Oh no การมาที่นี่ถือว่าเป็น mistake มากๆเลยเราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่โดยด่วน บางทีเจ้าสิ่งนี้อาจจะช่วยเราได้ ใช่การมาที่นี่ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดนะครับและมันเอาปีศาจตัวใหม่มาแล้ว กูเห็นแต่ตีนตะกี้โอ้ โอ้ ร้องไห้เลยนะครับเจอปีศาจตัวใหม่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ เฮ้ยระเบิด เจอแล้วมันเป็น แก๊สคุณผู้ชมใส่แก๊สเข้าไป มันทำอะไรได้วะปีศาจตัวนั้น ผมไม่รู้นะครับผมพูดจริง แล้วพวกมึงไม่ไปช่วยกันหา ฮโย อุ้ยบลู Holy God พระเจ้ากูเกือบตายอืม เฮ้ย มึงต้องการอะไรจากกู เอาจริงๆผมยังไม่ได้เห็นตัวใหม่เลยนะครับคุณผู้ชม ไอตัวมือนั่นแม่งลากขากูลงไปกินตับในนรก ไอเวรนั่น ฉันเกลียดแก ฮึม แต่ผมอยากจะเห็นไอตัวสีเหลืองนั่นก่อนน่ะ เฮ้ยบลู เฮ้ย ไอตัวหูหนวก แม่งเหลือแค่อันเดียวเอง ฉันเปิดประตู แกไม่ได้ยินฉันหรอกมันหูหนวกหรือมันตาบอดนะผมจำไม่ได้ เสร็จแล้วเหรอ หวังว่ามันคงจะทำงานได้นะ อือโซ เจาะเลย What the โอ้โว้โอ้ มันคืออะไรอะ มันเด้งไอ้ลูกกลมๆนั่นออกมา พอตื่นขึ้นมาอีกทีนึงชิบหายแล้วไงว้าวกูมาอยู่บนนี้ได้ยังไงเนี่ย ตายหาละให้เรานะครับสะสมลูกี้เหรอ ถ้าอยากจะให้คนแก่นะครับเออมีชีวิตรอด ตายละแล้วนี่แม่งมีเวลา จำกัดด้วยเว้ย บ้าไปแล้วคุณผู้ชมเนี่ยไอ้นี่มันเรียกว่าลูกี้เหรอ มันร้องด้วยนะ มันเป็นลูกน้องเอ้ยสะดุ้งหมดปะโถเอ้ยจับลูกี้ เฮ้ยนี่ไงตัวสีเหลืองผมเห็นแล้ว นี่มันดิจิมอน <laughs> ถ้านางน่าจะบินได้ด้วยว้าวดิจิมอนนะเนี่ยลูกี้อยู่ตรงนู้น ไม่งอ บ้าจริงๆเลยคุณผู้ชมมันแม่งเดินเล่นอยู่ตรงแถวนู้นเว้ยแล้วลูกี้แม่งมันเตะ ไอ้บ้าเตะลูกี้ออกมาเป็นบอลเลย แบบนี้ต้องเก็บเลย มันแบกได้คนละอันหรือเปล่า หรืออาจจะแบกได้คนละหลายอันเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มดีกว่า เฮ้ย แม่ง มันต้องแบกคุณผู้ชม แล้วปัญหาก็คือเวลาผมแบกอ่ะ ผมจะต้องทิ้งไอ้นี่ไปด้วยคราวนี้กูเจอสามตัวเลยมึงมันๆเลยอย่างนี้ อย่างนี้แสดงว่าต้องหา ทางไปอีกทางนึงละ อึ๊บโอเค เฮ้ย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  มันบิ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 นโอ้โหพระเจ้าแล้วมึงมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยนะ บลู ฉันเจอบลู โอ้ my god man บินกลัวไว้ที่ไหนนะ เขาบอกห้ามให้ผมกระโดดนะครับจนกว่าผมนั้นจะอยู่ในจุดที่มันปลอดภัย เฮ้ยเอาว่ะตัวนี้เจ๋งว่ะ ตรงไหนวะถึงจะปลอดภัยคือปลอดภัยแล้วกระโดดเป็นยังไงล่ะเด้งดึงเลยแม่งมันเก่งเลยขนาดนี้วะเนี่ยคชา แม่งมันจับพากูบินผมสตันอยู่ไงเปิดประตูออกมาปุ๊บกูเจอสะพายเลยอะไรนี่แม่งมึงกอดลูกกี้เอาไว้อยู่ มานี่มานี่มานี่เจ้าตัวเล็กเร็ว ไอเวนเอ้ยมา จะไปเอาก็ไปเอาไม่ได้อะ Oh my god I hate everything man มันมีอีกลูกหนึ่งไหมอะ เออเพื่อนจัดการ ผมเกลียดเกมนี้นะครับผมเกลียดมากๆโอเคในที่สุดก็ผ่านเจ๋งมากเลยทุกคนเจ๋งสิกูตายไปกี่รอบวะเนี่ยถามจริง ตอนนี้คนแก่น่าจะรอดแล้วนะครับเดินมาหาเราอย่าห่วงไปเลยฉันโอเค เราจะไม่มาเสียเวลากับอะไรแบบนี้อีกแล้ว แผนแรกของฉันมันล่มเหลว อย่างนั้นเราจะต้องหาทางออกอีกทางหนึ่ง โอเคตรงนี้จะมีเอ่อ orange roller coaster นะครับแต่เราจะต้องหาวิธีการ move เจ้าหมอนี่ออกไปก่อน เราจะต้องใช้เค้กในการล่อมันเว้ย เขานั้นชอบเค้กมากๆเลย จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เค้ก แล้วสรุปคือกูต้องทำเค้กให้มึงใช่ไหมเนี่ย ตัวใหม่มาแล้วอะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์ คุณผู้ชม โปเกมอนเหรอ มันเป็นสีฟ้านะครับ อยากจะรู้จังเลยทำไมเธอนั้นถึงสนใจในแมลง แล้วคือกูเป็นแมลงเปล่าโอ้ก็ต้องหาซองน้ำตาล อยากได้น้ำตาลปิ๊บไหมอืมเก็บน้ำตาลปิ๊บมา เฮ้ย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  กูโดนอีกแล้วนั่นตัวอะไรวะ ชิบหายละเฮ้ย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 หรือผมต้องอยู่นิ่งๆวะ ไอไดโนเสาร์ stop man อ่ะ เจอน้ำตาลแค่อันเดียวเองอะเพื่อนเรามัน เอ เอฟ เค กันอยู่ตรงนี้เลย เอ้า ต่อหน้าต่อตา นั่นไม่กวนตีนมันไงคุณผู้ชมเมื่อกี้ไปสะกิดตีนมันนะครับโดนงับหัวหลุดเลยอะ ผมบอกเลยนะครับว่าเพื่อนเรานี่ตัวแบกคือคนหาก็คือหาเลยอะ ส่วนคน เอ เอฟ เค ก็นะอย่างที่เห็น เฮ้ยอย่ามันไอ้นี่มันรับแรงสั่นสะเทือนได้เว้ย เจ้าหน้าโง่ ฉันเกลียดแกเจ้าไดโนเสาร์ ให้กูได้วิ่งแบบทางสะดวกสะดวกทีเถอะเอาจริงๆขอร้องเลยนะขอร้องเฮ้ย โอเคน้ำตาลอยู่ตรงนั้นหนึ่งถุงคุณผู้ชมเรามีเอ็กซเรย์แล้วเว้ย เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลไม่ตัวบินพี่มึงกูเกลียดมึง มีคนไปเอาน้ำตาลแล้ว โอเค ดีมาก สรุปแม่งทั้งเกมกูหาเจออยู่ซองเดียวนะครับ ระวังระวังไอ้ไดโนเสาร์นี่แม่งของจริง ส่วนไอ้บลูนี่จะโง่ๆนิดนึง เอ๊ะ ตัดมาที่ cutscene เลยเหรอเนี่ย มันกินนี้อย่างนี้เหรอ เฮ้ยมันมากินเค้กว่ะกินเค้กยำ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  มันสำเร็จ let's go yeah guys let's go Oh my god นะผมขออยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่ผมจะต้องเชื่อใจเจ้าหมอนี่เหรอ เฮ้ยมันมีการเชื่อใจด้วยเหรอวะแสดงว่ามันต้องมีการบังคับคาร์ด แกเหรอแกจะเป็นคนบังคับเหรอ อย่าทำกูตายนะเว้ยอย่าทำสายตาแบบนี้เนี่ยมันลีนซ้ายลีนขวาได้ชิบหายแล้วโอเคมันต้องลีนซ้ายลีนขวาเฮ้ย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 เว้ยเฮ้ยอืมลีนเลยอย่างงี้สนุกเลยเฮ้ยเฮ้ยโอเคไปทางขวา ทางขวาสิมึงนี่นะ มึงนี่นะไม่ยอมลีนเนี่ยฮะ ผมขออนุญาตปิดเพลงนะครับเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์ที่มันจะเล่นดังต่อไปนี้เอ้ยลีนลีนนี่เป็นไงล่ะ ลีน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 เฮ้ย ลีน เป็นไงล่ะ ทำไมกูสนุกจังวะ ทำไมมืดจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ แล้วทำไมมันมีแค่เราเนี่ย ฮึบลีนซ้ายลีนขวา ตายห่าละมันต้องพุ่งออกมาแน่เลยอะ แล้วทำไมมันเหลือแค่ผมกับเจ้าหมอนี่วะ เฮ้ย น่ากลัวจังเฮ้ย ลงไปด้านล่าง เร็ว ลงไปด้านล่างเลยอย่างนี้แหละ สุดยอดมากให้เราตามอันนี้ไปนะคุณผู้ชมครับลีนเลย เกือบไปแล้ว เจ้าเอาว่ะ ตื่นเต้นและระทึกใจเราต้องตามลูกกี้ไปคุณผู้ชม ลูกกี้หรือว่าลูกแก้ว ลูกนั่นลูกนี่อืมเฮ้ยเฮ้ยลาวาแล้วเนี่ยเฮ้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 ย เอาแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วจังหวะนี้เร็วแล้วเฮ้ยใจเย็นสิ มึงไม่หยุดให้กูลีนก่อนเหรออันตรายอยู่ข้างหน้ากลับหลังไปเร็วๆกลับหลังไม่กลับแล้วเรียบร้อยเดินหน้าเต็ม speed เลยหนุ่มน้อย โอ้พระเจ้า ฮึบ โอ้ผมรู้ละทำไมเกมนี้มันถึงใช้เวลาสร้างเป็นปีนะครับเขาออกแบบมาดีมากเลยเว้ย เลือกทางเอ้ยลีนไปทางขวาอืมโอเค มึงแหลกหรือเปล่าเพื่อนกว่ามึงจะลีนไปทางขวาเนี่ยให้กูตัดสินใจคนเดียวเลยนะให้กูตัดสินใจคนเดียวเลยเลือกทางไหนดี เฮ้ยไปทางซ้ายเร็วลีนไปทางซ้ายตัวเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ขอบคุณสำหรับการเยี่ยมชม อืมมันไปทางนี้ ลาก่อนเพื่อนลาก่อนเจ้าไดโนเสาร์หน้าโง่ ฮึบเออ เรียบร้อยตายนะคุณผู้ชมครับ เฮ้ยทุกคนเราตายว่ะเฮ้ยไม่ไม่ตายนะครับยังอยู่ดีโอ้ Jesus เจ้าไดโนเสาร์หน้าโง่ ชิบหายแล้วไงโอเคอย่างนั้นได้เวลาวิ่งแล้วแหละ แม่งเพลงมากูเกลียดเพลงติดลิขสิทธิ์ต้องหมอบก่อน อ่ะเรียบร้อย ชนะแล้ว ว้าวเฮ้ยแล้วพวกมึงดันไปแหย่มันเล่นเนี่ยนะ Are you kidding me โอ้โหความน่ากลัวเหลือศูนย์นะคุณผู้ชมครับไม่สมจริง ผ่านแล้วเหรอ Yes นายผ่าน chapter สองพร้อมกับเพลงติดลิขสิทธิ์ไว้ให้เพื่อน เฮ้นี่อะไรเนี่ยราชาบลูบลูอยู่ไหนนะ พวกเราจะสายกันหมดแล้วเนี่ยบลูแม่งไปนอนหลับตรงนี้ ถือว่าเป็นตัวมัสคอตของเกมเลยนะครับคุณผู้ชม ผ่านแล้วเหรอ นายชนะแล้ว เออใช่ผมชนะแล้วแล้วไงให้เราย้อนกลับ ก็คือจบแล้วเอาว่ะ chapter สอง สนุกนะครับสนุกมากเอาไว้มาเจอกันใน chapter สาม หรือว่าถ้าเกิดมีอัปเดตใหม่สนุกสนุกเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันคุณผู้ชม